5 อันดับเบอร์ 10 ที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูล อันดับที่ 5 จอห์นบาร์น ปีกนิลการย้ายจากวัตฟอร์ดมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นดิวิชั่น 1 ในยุคของเคนนี่ดาวกริชซึ่งตลอด 4 ซีซั่นแรกของเขากับหงส์แดง เขายิงประตูแตะ 2 หลักมาโดยตลอด กระทั่งก้าวสู่ยุคของพรีเมียร์ลีก เขาได้ปรับเปลี่ยนบทบาทมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เนื่องจากสภาพร่างกายที่เริ่มโรยรา แต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวในตำแหน่งนั้น ซึ่งช่วงเวลา 10 ปีของเขาในรั้วแอนฟิลด์เขาคว้าแชมป์ลีกได้ 2 สมัย FA คัพอีก 2 สมัย ลีกคัพอีก 1 สมัย ทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งนักเตะเบอร์ 10 ที่กุมหัวใจเหล่าเดอะคอปในยุคนั้นไปครอง อันดับที่ 4 หลุยส์กาเซีย กาเซียถือเป็นขวัญใจเบอร์ 10 ของเหล่าสาวกหงส์แดงอีกราย เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีส่วนสำคัญในการสร้างตำนานพลิกนรกที่อิสตันบูลในปี 2005 ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 5 มาครองได้สำเร็จ และเขาก็เป็นนักเตะคนเดียวที่สามารถยิงประตูในรอบน็อกเอาท์ได้ทุกนัด และเขาก็เป็นนักเตะเบอร์ 10 ที่เหล่าเดอะคอปยังร้องเพลงของเขาได้จนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 3 ฟิลิเป้ คูตินโย คูตินโยย้ายจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพลิเวอร์พูลในปี 2013 ด้วยค่าตัว 8.5 ล้านปอนด์ เขาถือเป็นนักเตะตำแหน่งเบอร์ 10 ขนาดแท้ แม้เขาจะไม่ใช่นักเตะประเภทที่มีความเร็วจัดจ้าน แต่เขาก็มีลีลาที่แพรวๆและมีการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม แถมเขายังมีลูกสูตรตัดเข้าในแล้วปั่นโค้งๆให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง นั่นทำให้เขาถือเป็นนักเตะตัวความหวังของแฟนลิเวอร์พูลณเวลานั้น แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายเขาจบไม่สวยกับลิเวอร์พูล เขาเลือกที่จะเก็บข้าวของย้ายออกไปดับกับบาร์เซโลนาด้วยเม็ดเงินมหาศาลถึง 150 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติการขายนักเตะออกที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร อันดับที่ 2 ไมเคิล โอเว่น โอเว่นถือเป็นนักเตะเบอร์ 10 อีกรายที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และโด่งดังตั้งแต่อายุได้เพียง 17 ปีเท่านั้น เขาก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร และประกาศศักดาถึงการเป็นศูนย์หน้าระดับโลก ด้วยการกระชากบอลเข้าไปกระทุ้งประตูใส่อาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกปี 1998 เขาลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 297 เกม ยิงได้ 158 ประตู และคว้าบัลลงดอร์ได้อีกหนึ่งสมัย ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะเลือกไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดตามด้วยนิวคาสเซิลรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แค้นในปี 2009 อันดับที่ 1 คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ซาดิโอมาเน่เจ้าของเสื้อหมายเลข 10 คนล่าสุดผู้นี้ คือคนที่คว้าแชมป์บิ๊กเอียร์ครบทุกรายการกับลิเวอร์พูลเขาถูกดึงตัวมาจากเซาท์แฮมป์ตันในปี 2016 และเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญานักเตะคนแรก ๆ ของเจเกนครอปด้วยสไตล์การเล่นที่มีความเร็วจัดจ้าน เทคนิคที่ดี ยิงประตูได้ และเล่นได้อย่างดุดัน ซึ่งเหมาะกับวิถีเฮฟวี่เมทัลของเจเกนครอปเป็นอย่างมาก เขาตะบันประตูให้เรดแมชชีนไปทั้งหมด 120 ประตูจาก 269 นัด ก่อนเจ้าตัวจะตัดสินใจอำลาเบอร์ 10 ให้แม็กอลิสเตอร์เข้ามาสานต่อเป็นคนต่อไป